สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นกี้ก็จะมาเปิดรถ Porsche Cayenne นะคะตัวปี2020ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Standard เป็นรุ่นพื้นฐานเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนกี้ก็จะเปิดให้ดูแบบเหมือนแม่บ้านใช้ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับการทดลองเครื่องหรืออะไรเลยนะคะเปิดมาให้ดูโฉมค่ะนะคะจะเปรียบเทียบนะคะอันนี้คือกุญแจตัวรุ่น ก่อนหน้านี้นะคะเรานี่ก็คือกุญแจตัวใหม่นะคะมันก็จะแบนกว่านี่อย่างงี้นะคะก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นักนะคะมาดูโฉมภายนอกรถก่อนนะคะรอบๆนี่ก็พีพาอของเรานี่เองนี่นะคะ นี่นะคะโฉมดูเพรียวกว่าตัวเก่าดูมีความเป็นรถสปอร์ตมากขึ้นนะคะถึงแม้จะเป็นรถรุ่นใหญ่ของทางค่ายพอร์ชนะคะม,มาดูท้ายรถกันค่ะ พื้นที่เก็บของนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะนี่นะคะกว้างขวางกว่าตัว SUV รุ่นน้องอย่างมากขั้นเยอะมากเลยนะคะนี่แล้วก็จะมีที่ปิดนี่ด้วยกันแดดกันเห็นของที่อยู่ตรงท้ายรถนะคะในส่วนของเบาะคนนั่งตรงนี้นะคะสามารถดึงออกมาให้มัน ให้มันลาบได้สำหรับในกรณีที่เราจะขนของชิ้นใหญ่อะนะคะเรามาดูภายในกันดีกว่าน,นี่นะคะจะเป็นเมมโมรีถ้าสมมติว่าเรามีครอบครัวนะคะเราสามารถเซ็ตได้ว่าเออคนแรกพ่อมานั่งเราก็ปรับไปที่เบอร์หนึ่งคนที่สองแม่คนที่สามนก,กี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เวลาขึ้นมาขับแล้วว่าไม่ต้องคอยเลื่อนเบาะบ่อยๆเราก็ปรับที่ตัวเลขได้เลยว่าใครอยู่ที่ตัวเลขไหนนี่เป็นด้านหลังนะคะด้านคนนั่งก็จะมีแอร์ตรงนี้ปรับได้นะคะนี่มีตัวชาร์จแบตเตอรี่นะคะ นี่ในส่วนตรงนี้นะคะถ้าเราวิ่งเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยปีกตรงนี้จะเปิดออกมาอัตโนมัติเลยนะคะนี่ก็จะเหมือนรถสปอร์ตเลยอะคะ่ะแต่ถ้าเราอยากให้มันสวยๆอยากเห็นปีกมันกลางตรงนี้เราสามารถเปิดได้นะคะไม่ต้องรอให้ขับ120ก็ได้นะคะแต่ว่าด้วยความที่นกี้อะรีวิวรถคันนี้คนเดียวนกี้ไม่สามารถไปเปิด เพื่อจะให้มันขยับมาให้ดูได้นะคะมาฟังเสียงเครื่องตอนสตาร์ทรถกันนะคะนี่นี่นะคะด้านหน้านะคะเป็นทัชสกรีนเลยนะคะเราก็ปรับเป็น normal sport individual ได้อย่างนี้น,นะคะ start stop นี่นะคะมีทำออฟโรดได้ด้วยนะคะมีให้เราเลือกนะคะแต่ว่านุพี้ก็คงออตั้งเป็นให้มันเป็นออโตมติกขับแบบปกติเลยะคะ่ะ เอ็นออฟโรดหมดไปก่อนโอเคทําเป็นสปอร์ตชอบตัวดิสเลย์ที่เป็นทัชสกรีนของมันมากคะ่ะใหญ่สะใจเลยนะคะ ปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะคะนี่นะคะในส่วนภายในนะคะเกียร์นี้ก็จะเป็นเหมือนพนามะราตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะคะสำหรับแม่บ้าน หรือจะใช้เป็นรถครอบครัวรถคันนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะมากนะคะเพราะว่ามันกว้างขวางมากด้านหลังนะคะมีพื้นที่ส่วนเออขาเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกสบายเลยค่ะอพอสอยู่นะคะ ส่วนนี้เลยค่ะที่นก,กี้ชอบมากพาน r รามิ s u n นรูฟนะคะก็จะกว้างมากนะคะตั้งแต่คนนั่งไปยังด้านหลังเลยค่ะนี่นี่นะคะ แบบนี้นะคะอันนี้คือปุ่มปรับซันรูฟนะคะมีตัว SOS ด้วยนะคะเผื่อในกรณีฉุกเฉินเข้าป่าไม่มีสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะนกี้แค่มาเปิดรถให้ดูนะคะ ไม่ได้มาเจาะในรายละเอียดแบบเชิงลึกตัวเครื่องหรือการปรับใช้อะไรหลายๆอย่างนะคะเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากๆเลยแล้วนกี้ก็ไม่เก่งด้วยจริงๆอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะไปดูคนอื่นก็ได้แล้วก็พูดตามเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้มันไม่ใช่สายของนกกี้เลยนกกี้แค่อยากมาเปิดรถคายเยนตัว2020รุ่นพื้นฐานให้ดูเท่านั้นนะคะว่าเออถ้าเป็นผู้หญิงคับนกกี้ตัวเล็กนิดเดียวก็ก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะว่าเบาะเนี่ยปรับสูงปรับได้ปรับได้เยอะมากเลยแล้วก็คนมีครอบครัวมีต้องใช้พื้นที่ใช้สอยในรถเยอะขนของเยอะ นก,กี้ว่าตัวนี้กว้างขวางมากกว้างขวางกว่ารถที่นก,กี้ใช้อยู่ก็คือมาคันน่ะนะคะนก,กี้เคยขับรถพอร์ชแคเยนตัว2018นะคะแล้วตัวนี้ปี2020นก,กี้ในความรู้สึกนะคะนก,กี้ว่าคันนี้มีการออกตัวรถได้ดีกว่าตัวปี2018ค่อนข้างดีนะคะ ด้วยความที่มันเป็นรถคันใหญ่มีความหนักมากในตัว2,018น o กกี้ตอนนั้นที่น o k กกี้ใช้นกกี้ว่ามันอืดนิดนิดอืดนิดนิดนะคะแต่ก็ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคะมันมันมันก็ถือว่าเป็นรถแรงในระดับหนึ่งแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับไอ้คันนี้ปี2020เนี่ยคันนี้มีการออกตัวรถได้ดีกว่าค่อนข้างสูงเลยค่ะแล้ว โนกี้รู้สึกได้ว่ารถคันนี้เงียบเงียบกว่าเงียบกว่าเดิมเยอะเงียบกว่ารถโนกี้ด้วยนะคะซึ่งในตัว2018โนกี้ว่าเสียงมันขับค่อนข้างจะมีเสียงดังกว่านี้นิดนึงแต่ที่ได้ยินนี่คือเสียงแอร์นะคะไม่สามารถปรับแอร์ให้เบาลงกว่านี้ได้เพราะว่าวันนี้ร้อนมากจริงๆค่ะพอพอได้ขับคันนี้แล้วว่ารู้สึกว่า มีการเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกในการขับขี่ระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ค่อนข้างสูงนะคะสําหรับ n นก,กี้นี่นก,กี้อธิบายในส่วนของความรู้สึกในการขับขี่นะคะนก,กี้คงไม่เจาะลึกลงไปในส่วนของเครื่องยนต์แรงม้าอะไรพวกนี้เลยนะคะไม่รู้เรื่องค่ะแต่เอาความรู้สึกสําหรับแม่บ้านขับรถอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็ครั้งแรกที่นกกี้จะออก รถนะคะนก,กี้เปรียบเทียบระหว่างรถคายเยนกับรถมาคั่นนะคะนก,กี้อะ่ะชอบคายเยนมากกว่าในในณวันที่ไปดูรถแต่พอนอก,กี้มาทดลองขับแล้วอะนอก,กี้รู้สึกว่ามันมีความอืดแล้วก็มาคั่นขับมันกว่าเยอะมากแต่พอมาขับตัวนี้ปี2020เนี่ยนะคะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงนะคะถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสมีกำลังนะคะแล้วได้เปลี่ยนรถคันใหม่แล้วมีโอกาสเป็นรถพ orsche อีกคนคหนึ่งน o กกี้คงจะถอยคาเยนะคะด้วยความที่น o กกี้เป็นคนสมบัติเยอะแล้วก็ดำน้ำด้วยน o กกี้ต้องการรถที่ใหญ่มาบรรทุกบรรทุกอุปกรณ์ดำน้ำนะคะทั้งถังน้ำทั้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรถมาคัานเนี่ย บรรทุกได้แต่ก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับคายเอนะนะคะรถคันนี้นะคะใช้น้ำมันพรีเมียมเหมือนกับรถเอ,อ่อมาคัานน่ะนะคะแล้วก็กินน้ำมันโหดพอกันเลยอะคะ่ะหลังจากที่ใช้มาแล้ว5้าวันนะคะก็ปริมาณการกินน้ำมันไม่แพ้กันเลยะคะ่ะเพื่อน คลิปนี้นก,กี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่มาเปิดรถให้ดูแล้วก็เพียงนก,กี้ก็จะออกไปซื้อกับข้าวคลิปนี้นก,กี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย